สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของ ถามทำอะไรโค้งนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ต้องฝึกโค้งถามเพราะอะไรล่ะจ๊ะเรียนแบบปูอัดนะครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้นะเนี่ยก็ได้มีการ โผล่ไปลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมไปตรวจการน้ำท่วมอย่างนั้นไปตรวจท่อระบายน้ำอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็ได้โค้งกับนักวินมอเตอร์ไซค์นะครับท่านผู้ชมรวมถึงหลายๆภาคส่วนกันเลยทีเดียวประชาชนประชาชาติที่เดินผ่านแถวๆนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะโอ้ยก็คาบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากตัวเองนั้นเนี่ยได้ทำการไม่รู้ว่าสร้างภาพหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมร้อยวันพันปีไม่รู้มันเคยลงพื้นที่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ก็ได้โผล่ไปโค้งมั่วไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ไหว้เขาอะไรประมาณนี้โค้งหาเหรออะไรประมาณนี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโดยวันนี้เว้ยเฮ้ยก้าวไกลอาจจะเสียแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยอันนี้ต้องประท้วงเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีมติพรรค เกือบจะขับไล่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เตรียมจะขับใหม่เร็วๆนี้ครับท่านวันนี้มันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยปูอัดนะครับท่านผู้ชมมึงอย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวนี้ก่อนเนี่ยวันนี้โผล่ใส่เสื้อก้าวไกลลงพื้นที่แล้วก็โค้งขอโทษประชาชนเจอปัญหาน้ำท่วมลุ้นพรรคประชุมทบทวนมติวันนี้นะครับท่านแล้วก็เจ้าตัวสอบไม่เข้าร่วมประชุมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็โค้งเข้าไปทั่วแล้วนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าการโค้งแบบนี้นี้มันจะทำให้ตัวมันเองดูดีขึ้นหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็ไม่ดูดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมดูแย่เข้าไปใหญ่แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าวันนี้โอ้ยเต้มงคลกิจนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกลงแล้วเนี่ยหลังจากเงียบหายตอนนี้แสงไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้แสงมีแล้วก็ต้องพยายามดูถามทำไมล่ะจ้าหลังจากแจ้ปาจีนนะครับท่านสสเช้าอีกรายหนึ่งนี้ตอนนี้ก็ได้ออกมาแฉเบญจาแสงจันทร์นะเนี่ยเกี่ยวกับผู้ช่วยว่ามีการทุจริตหรือไม่นะครับท่านเกี่ยวกับโรงงานขยะรับเงิน3.5 ล้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ผมไม่เชื่อเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้ก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมมงคลกิจไว้เฮ้ยเปิดใจนะเนี่ยพร้อมมาแขนรับแจ้ปาจีนเข้าพรรคโวลั่นพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกันหรือว่าอะไรวะเนี่ยอยู่พิษณุโลกเคยอยู่พิษณุโลกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโวลั่นนะเนี่ยพร้อมรับเข้าพรรคแล้วก็พร้อมให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีก3 ปีอะไรประมาณนี้แล้วแจ้ปาจีนเป็นอย่างไรบ้างจ้าแจ้ปาจีนก็ตอกกลับหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะเนี่ยว่าจะไปอยู่กับมงคลกิจหรือไม่แจ้ปาจีนครับท่านตอกกลับนะเนี่ยไม่สนใจเลยสำหรับอะไรไทยสร้างไทยหลังเต้มงคลกิจเนี่ยโผล่หัวกระบาลออกมาเชิญชวนไม่ใช่ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมไปนั้นหัวหน้าพรรคแม่มึงเอ๋ยยังหาพรรคอยู่ไม่ได้เลยสำหรับหัวหน้ามันนี้โดยคนบ้านเดียวกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ไอ้แจ้ปาจีนนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาโต้มงคลกิจนั้นเนี่ยไม่สนใจจะเข้าพรรคไทยศรีวิไลอะไรประมาณนี้เผยขอคุยกับชาวบ้านก่อนนะเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดไปคุยกับชาวบ้านนี่จะต้องมีการ ถามทำอะไรโค้งนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานเนี่ยผมได้ฝึก skill การโค้งไว้เฮ้ยแม่ก็ถามมึงจะฝึกไปทำอะไรจ้าเฮ้ยต้องฝึกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้สสมันชอบโค้งเราก็ต้องโค้งไว้ด้วยแต่ว่าแค่โค้งคำนับนะครับท่านไม่ใช่ไปโค้งอย่างอื่นแล้วก็ตะมากึกตะมางักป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 ักนั้นไม่มีครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแล้ววันนี้ศรีสุวรรณมาแล้วนะครับท่านผู้ชมผู้มีแสงในตัวครับท่านแล้วตอนนี้มันก็ต้องรีบดูดแสงนะเนี่ยหลังจากโดนลุงศักดิ์นะครับท่านผู้ชมพัวพาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าพบแพทย์อย่างไวนะครับท่านสุดท้ายศาลก็สั่งคุกลุงศักดิ์เป็นเวลากี่เดือนกี่ปีแล้วก็จำไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าวันนี้ร้องปปชนะครับท่านผู้ชมโดยศรีสุวรรณมาแล้วเว้ยเฮ้ยโผล่ร้องกกตนั้นเนี่ยให้ฟัน2สสปมคุกคามทางเพศสอบผิดอะไรวะเนี่ยจริยธรรมแล้วก็ขู่ลั่นนะเนี่ยพรรคไหนรับระวังถูกยุบอะไรประมาณนี้เฮ้ยถ้าเกิดมงคลกิจรับล่ะจ้าก็จะถูกยุบพรรคนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดยุบพรรคมงคลกิจไปล่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคมันนี้ก็เป็นสสสอบตกครับท่านเฮ้ย10 บาทอยากมีบทนั่นเนี่ยเอ้ยหรือว่าจะต้องไปอยู่พรรคหมอวรงค์อ๋ออยู่พรรคหมอวรงค์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะหมอวรงค์นี้เขามีสโลแกนถามทำไมล่ะจ๊ะจะปราบก้าวไกลต้องไทยภักดีเท่านั้นอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหมอวรงค์ก็คงไม่เอานะครับท่านผู้ชมคนผัดนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีตอนนี้ต้องรีบตะเพิดไล่คนหนึ่งเนี่ยปูอัดออกจากพรรคก้าวไกลอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเพราะอะไรล่ะจ๊ะมันจะทำให้เสียรังวัดนะครับท่านผู้ชมบุคคลภายนอกดูเข้ามานี้อาจจะไม่ค่อยดี อันนี้กระทบตัวของไอ้ปูอัดเองไม่เป็นไรนะเนี่ยมันไปกระทบก้าวไกลด้วยทำให้เสียหายกันอย่างใหญ่หลวงกันเลยทีเดียวแล้วก็ทางด้านเพชรกรุณพลนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าช่วงนี้จะมีช็อต feel อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากเมื่อวานนี้ก็มีเอกสารว่อนเว้ยเฮ้ยปมนะเนี่ยแจ้งสสเว้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอะไรวะเนี่ยให้รูดซิปปากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังลายหลุดลั่นกำลังผลักดันกฎหมายสำคัญอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรื่องของปูอัดแล้วก็ไอ้สสหื่นอะไรพวกนี้เนี่ยจะมากบความสำคัญนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่ที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในโลกโซเชียลครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีติดตามต่อไปนะครับท่านส่วนชัยธวัฒน์ตุลาธนตอนนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินถามปมไหนจ๊ะปมที่ว่าเอ้ยทำไมมีมติออกมาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเนี่ยว่าไอ้2ตัวนี้มันผิดแต่ทำไมขับแค่คนเดียวอีกคนนึงยังไม่ตะเพิดพ้นพรรคนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ดิ้นกันไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่แชร์ภาพนี้อย่างไม่หยุดหย่อนปมไหนจ้าเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเดอะไทเกอร์นะครับท่านผู้ชม ส่งเข้าประกวดโดยมีการบอกว่าเนี่ยมารยาทงามเว้ยเฮ้ยหลังโซเชียลแห่แชร์ภาพไปตู่อันไตนะเนี่ยไหว้สวยทักทายอุ้งอิงแพทองทานแล้วก็บอกว่าเนี่ยตู่ประยุทธ์เนี่ยมันไหว้สวยทักทายอุ้งอิงนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยบ้างก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมบ้างก็แอบมาสรรเสริญแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้อย่างสุดล้ำเกินเลยทีเดียวคือใครคืออดีตคนที่จะลงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ถามใช่อภิสิทธิ์ไหมไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมคนคนนั้นก็คืออดีตสสที่รอคอยการเป็นสสมานานถึง17 ปีถามทำไมมันอดทนได้ขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือนางติ่งมาริกาครับท่านแล้วก็ตอนนี้ก็ลาออกพ้นประชาธิปัตย์ไปแล้วขออาศัยไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีแล้วก็จะเป็นดาว TikTok แทนนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาเดือดเลยนะเนี่ยโซเชียลมันตัดภาพมาแค่บางส่วนเนี่ยอุ้งอิงทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่ยอมออกมาแถลงข่าวอะไรทำนองนี้ว่ามีการไหว้ประยุทธ์ก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ได้มีเสียงแตกหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยบ้างก็บอกมานะเนี่ยจากตู่จตุพรเนี่ยเขาดีกันนานแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกด้านส่วนหนึ่งล่ะอีกด้านส่วนก็บอกว่าเนี่ยอุ้ยทีหลังเจอประยุทธ์เนี่ยสงสัยจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วพอเจอล่ะจ้าเอาปลาหมึกมาก่อนพอเจอก็ไอ้นี้เลยนะครับท่านผู้ชมปากเอ้ยตัวกันไปเนี่ยปากปากปากแบบนี้หรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็มีที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านด้านติ่งมัลลิกาก็เดือดนะเนี่ยฉาอุ้งอิงเว้ยเฮ้ยรีบออกมาแก้ไขข่าวด่วนถามทำไมล่ะจ้าเฮ้ยมันอาจจะทำให้ประยุทธ์เสียหายหรือไม่นะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็ดามาด้าน MGR บ้างครับท่านแชร์กันเพียบนะเนี่ยภาพประยุทธ์ยกมือไหว้ครอบครัวชินวัตรขณะเดินทางไปชมการแสดงโขนรอบปฐมทัศน์อะไรประมาณนี้โอ้ยนี่ก็ทั้งทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมทั้งทัวร์ไม่ลงครับท่านเราก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าเฮ้ยโดยตอนนี้แห่ดิ้นกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมหลังจากประยุทธ์รับไหว้อะไรประมาณนี้หรือว่าไปไหว้เขาก็ไม่อาจแน่ใจด้านประวินชัชวาลพงษ์บันครับท่านโพสต์รูปนั้นเนี่ยประยุทธ์รับไหว้ครอบครัวชินวัตรลั่นคืนดีหรือเปล่าอะไรเอ่ยข้างหลังคนทำรัฐประหารไหว้ครอบครัวที่ถูกทำรัฐประหารอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์ประวินนี้ก็ฮอตฮิตอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อตอนเลือกตั้งพรรคอนาคตใหม่นะเนี่ยไม่รู้ว่าใครว่าเคยบอกนะเนี่ยถ้าเกิดอนาคตใหม่ได้เสียงหรือว่าได้อะไรสักอย่างหนึ่งเกินเท่านั้นเท่านี้จะทำการวิ่งแก้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่แก้บนครับท่านกลางชิบูย่ากันเลยทีเดียวหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้แล้วตอนนี้ได้วิ่งหรือยังจ้ายังไม่ได้วิ่งนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยกล้าเจอหน้าปิยบุตรเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมได้ไปเข้าสอดแนมในคลับเฮาส์นะครับท่านผู้ชมพอปิยบุตรโผล่ขึ้นมาบนคลับเฮาส์นะเนี่ยเพื่อจะพูดติแล้วก็เป็นอย่างไรจ้าประวินก็รีบเพ่นเลยนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมลืม tie-in ครับท่านเดี๋ยวเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกก็จะไม่ได้อันนี้ก็ยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้อัลมอนด์ครับท่านไม่มีการสับไก่การหลอกหอยไหลนะครับท่านไม่มีกลิ่นหืนอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวควบคู่มากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อร่อยนะครับท่านผู้ชมขายดีที่สุดในช่องแล้วก็แอลมอนด์นี้ก็ลองลงมาแล้วมันจะร่วงอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบราคาเท่ากันนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอด100 กรัม140 บาทสตรอเบอรี่ freeze dry นะครับท่าน100 กรัมก็140 บาทส่วนเสื้อวิบวับ Nut View นะครับท่านผู้ชมท่านนี้ไม่ใช่ปล่อยกำลังภายใน400 บาทพร้อมส่งก็ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้สถานการณ์ระอุอย่างไม่หยุดหย่อนก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะเนี่ยด้านตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยสสเบญจาแสงจันทร์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมข่าวด่วนส่งเข้าประกวดเว้ยเฮ้ยหลังจากแจ้ปาจีนนะเนี่ยออกมาแฉนะครับท่านหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้โวลั่นนะเนี่ยหรือว่าจะต้องให้ผมแฉทั้งหมดอะไรประมาณนี้โซเชียลก็แห่วิจารณ์นะเนี่ยเอ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วปกปิดซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้ มันเหมือนกับว่าเป็นการอะไรวะช่วยกันหรือเปล่าในพรรคนะครับท่านผู้ชมถ้ามึงไม่แฉเรื่องของกูเนี่ยกูก็จะไม่แฉเรื่องของมึงอะไรประมาณนี้หรือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เบญจาแสงจันทร์ครับท่านก็ได้โดนกล่าวหานั่นเนี่ยจากแจ้ปาจีนปมอะไรจ้าเนี่ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะครับท่านผู้ชมไปเรากำลังเลื่อนหาอยู่โดยวุฒิพงษ์ทองเหลาหลังจากโดนเฉ่งกระบาลนั่นเนี่ยพ้นก้าวไกลแฉกับก้าวไกลอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าตามรอยนักร้องทรพีในละคุณหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสอดเจตนาอุ้มผู้ช่วยสสปมทุจริตตั้งคำถามผมเหยียบเท้าใครหรือไม่จี้ตรวจสอบเชื่อเป็นเหตุการณ์เมืองในพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เบื้องหลังมีการขับพ้นพรรคนี้ตั้งคำถามว่าตัวมันเองเนี่ยเหยียบเท้าใครอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอ้หลังจากไอ้ศรีสุวรรณโผล่นี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยรอบก่อนนี้มันยื่นไปหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเข้าโกเรื่อง2เรื่องนี้ก็ซวยกันพลวันกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของการยุบอนาคตใหม่นี่ก็ไม่รู้ว่ามาจากไอ้ฝีมือศรีสุวรรณหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ก็ลองติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไอ้หอกนี้ก็ยังโค้งโค้งโค้งครับท่านนำพามาถึงผมต้องฝึกนะเนี่ยเพราะว่าอะไรมันเป็นเทแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่ใช่รถไฟไอ้นี่ก็โว้ยวันนี้รู้สึกว่าจะไปโค้ง 5-6 รอบได้ครับท่านแล้วมันจะไปแหกโค้งอีกไหมจ้าหลังจากนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากออกมาแถลงการแถลงข่าวอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าวันที่6ครับท่านเอ้ยวันนี้นี่หว่าหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยจะมีการประชุมนะครับท่านผู้ชมเพื่อทำการที่จะตะเพิดไล่เวรนี้พ้นพรรคก็ไม่รู้ว่าประชุมแล้วหรือไม่หรือว่ายังไม่กำหนดการประชุมนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ไม่อนุญาตให้สสเอ้ยไม่ใช่ให้สื่อมวลชนเข้าอะไรวะรับฟังนะครับท่านผู้ชมประชาชนหลายภาคส่วนก็ตั้งคำถามนะเนี่ยเอ้ยทำไมพออย่างอื่นเนี่ยจี้ให้เปิดเผยข้อมูลจี้อย่างนั้นจี้อย่างนี้อะไรเรื่องสสไม่มาประชุมหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านงบรับงบไม่รับแล้วตอนนี้โอ้ยประชาชนบางส่วนนะครับท่านก็ได้สวนเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเอ้ยทำไมแบบนี้ไม่เปิดเผยไม่ไลฟ์สดบ้างก็ไม่อาจแน่ใจด้านเบญจาแสงจันทร์ครับท่านคณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยที่คุมประพฤติตรวจสอบการคุกคามทางเพศอะไรประมาณนี้โผโต้แล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากแจ้ปาจีนนะครับท่านยืนยันไม่มีการเตะตัดขาตรวจสอบคุณภาพการคุกคามอะไรประมาณนี้เป็นไปอย่างเที่ยงธรรมสุจริตนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านหลังจากกล่าวหาผู้ช่วยของเบญจาแสงจันทร์เรื่องอะไรล่ะจ๊ะเรื่องที่มีการอะไรว่าลืมนะครับท่านผู้ชมออกเรียกเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งโรงงานขยะอะไรประมาณนี้ที่ไหนที่ปราจีนบุรีนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้เว้ยเฮ้ยสังคมก็แห่งงนะเนี่ยหลังจากอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมลืมไปกระทันหัน เจอแล้วเนี่ยดราม่าอะไรแค่รับไหว้เอาเลยเว้ยตัวตึงมาแล้วครับท่านแต่ว่าไม่ใช่แจ้ปาจีนนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันอะไรก็ช่างกับมันโดยแจงดราม่านะเนี่ยหลังจากประยุทธ์เว้ยเฮ้ยมัลลิกาเดือดลั่นถูกตัดภาพแค่บางช่วงบิดเบือนไปไกลแสนไกลแบบนี้ได้อย่างไร ชาอุ้งอิงนะครับท่านผู้ชมหลังมีภาพนั้นเนี่ยปรากฏประยุทธ์ยกมือไหว้โวยลั่นภาพเนี่ยถูกตัดแค่บางช่วงแล้วก็บิดเบือนอุ๊งอิ๊งทำไมไม่รีบออกมาแก้ข่าวแก้ไขอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้เลยครับท่านเรื่องอะไรเหรอจ๊ะโดยตอนนี้ ไอเพจเจ้ากรรมอะไรวะเจ้ากรรมนายเวรของก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมก็ได้เอาอะไรวะเนี่ยมาเปิดเผยอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทุกคนคะจิ้งจกในสภารายงานว่าสสทั้ง6คนในภาพนี้ไม่ได้ยกมือขับไล่คุณปูอาจออกจากการเป็นพรรคเท่ากับให้อยู่ต่ออะไรประมาณนี้โอ้ยก็ปรากฏภาพหลายคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีทั้งว่าที่รัฐมนตรีบางคนอะไรด้วยนะเนี่ยหรือไม่นะครับท่านแต่ว่าเรื่องนี้เรายังเปิดภาพไม่ได้ถามทำไมจ้าเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแล้วเขาจะเสียหายกันใหญ่แต่ก็สะพัดโซเชียลอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านพร้อมกันนี้ได้มีการบอกทุกคนคะผู้ช่วยสสผู้บริหารพรรคก้าวไกลชื่อสอเสือที่แจ้ปาจีนพาดพิงถึงการทุจริตบ่อขยะ3.5 ล้านตอนนี้บวชอยู่ค่ะหนูฝากเด็กวัดถามให้อยู่นะคะโอ้โห เวรจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวโดยมีการบอกว่าเนี่ยเด็กวัดส่งไลน์มาบอกหรือว่าส่ง Messenger มาบอกนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยไอ้ผู้ช่วยสสคนนี้เนี่ยที่กำลังตกเป็นข่าวตอนนี้ขอหยุดพักชั่วคราวเพราะอะไรล่ะจ๊ะไปบวชแก้บนนะครับท่านผู้ชมแก้บนนะครับท่านไม่ใช่แก้ร่างเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาคาราคาซังถึงวันที่10พฤศจิกายนนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็โอ้ยเดือดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มาจากเด็กวัดอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่โอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องนี้นั้นก็มองได้หลายภาคส่วนเว้ยเฮ้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยก้าวไกลทำไมไม่แข็งขันอะไรประมาณนี้แต่ว่าตามกฎรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมที่มันบัญญัติไว้อะไรทำนองนี้ต้องเสียงถึง3 ใน 4ถึงจะขับพ้นพรรคได้แต่ว่ากรณีของใครแล้ววะปูอัดเนี่ยครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้สังคมก็มองว่าเอ๊ะใช้ตั๋วไอติมหรือไม่ใช้เส้นผลิตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เอ้ยไอติมผลิตก็ออกมาปฏิเสธนะครับท่านผู้ชมบอกตัวเขาเองนะก็เป็นคนขับพ้นพรรคกันด้วยครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยก็เอาใจช่วยชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับท่านต่อยอะไรวะพูดน้อยต่อยหนักตอนนี้ก็ต้องจัดการเรื่องให้อย่างเรียบร้อยครับท่านส่วนตอนนี้เฮแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจาก2พี่น้องเสนพงษ์นะครับท่านผู้ชมทั้งนายเทพไทยแล้วก็นายมาโนชนะเนี่ยโดนตัดสินจำคุกถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่เป็นคดีทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่นะเนี่ยผมไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่าเขาจะเป็นแบบนั้นเพราะเขาเป็นคนดีเคยมาต่อว่าเขาผมจะยอมไม่ได้ยอมได้ไหมวะอ๋อยอมแล้วแต่นะครับท่านโดยปล่อยตัวแล้วเว้ยเฮ้ยเทพไทยแล้วก็มาโนชเสนพงษ์นั้นเนี่ยเฮลั่นติดกำไล EM ครับท่านวิ่งแก้บนจากคุกถึงบ้านแฟนคลับแห่รอรับเพียบอะไรประมาณนี้โดยเรือนจำนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยไล่เทพไทยพ้นคุกไม่ใช่ไล่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปล่อยตัวแล้วเทพไทยแล้วก็มาโนชเสนพงษ์แล้วบรรดาแฟนคลับครับท่านมารอรับเต็มบ้านกันเลยทีเดียวใส่กำไล EM ก่อนวิ่งแก้บนจากคุกถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมโดยระหว่างคุกถึงบ้านนั้นเนี่ยบ้านของเทพไทยเสนพงษ์กับคุกนี้รู้สึกว่าห่างกัน10 กิโลนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในนั้นนี่มันอาจจะคารากระสังนะครับท่านผู้ชมยาวไกล มากก่ายกองกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ได้รับการพักโทษไปแล้วก็แสดงความยินดีกับเทพไทยเสนพงศ์มาณที่นี้ด้วยถามทำไมต้องไปแสดงความยินดีจ้าอันนั้นมันประชาธิปัตย์นะ ประชาธิปัตย์ก็เรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้ก็ต้องแยกแยะหน่อยครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเขาดีกันมานานแล้วเว้ยเฮ้ยจตุพรเดือดจัดนะเนี่ยบอกหลังจากเห็นภาพอะไรวะเนี่ยประยุทธ์ยกมือไหว้หรือว่าชินวัตรยกมือไหว้ประยุทธ์อะไรประมาณนี้โดยจตุพรครับท่านหลังจากต้องหาม็อบหัวนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวตอนนี้ที่ยืนนั้นอาจจะมีแค่ที่พื้นหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โวลั่นนะเนี่ยเขาคืนดีกันนานมากแล้วยกภาพเนี่ยไหว้กันยิ้มละลื่นแบบนี้ทำได้ยังไงประยุทธ์ในงานแสดงโขนอะไรประมาณนี้สะท้อนชัดนะเนี่ยประชาชนถูกหลอกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแลกกับการให้ทักษิณได้นอนป่วยในชั้น 14 ไม่ยอมกลับเข้าคุกสักวันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแล้วจะทำอย่างไรต่อไปจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้มีข่าวอะไรกันอีกวะเนี่ยบุ้งทะลุวังครับท่านหลังจากดังทะลุเมนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนเสรีพิสุทธิ์ครับท่านได้ทำการฟ้องข้อหาค้ามนุษย์อะไรด้วยแล้วเนี่ยหลังจากบุ้งทะลุวังเว้ยเฮ้ยได้ไปบุกพรรคเพื่อไทยได้ไปบุกอะไรวะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมแล้วมีการให้สัมภาษณ์เนี่ยเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยอยากให้ได้เจอนะนักข่าวก็ถามทำไมเหรอจ้าคุณบุ้งถ้าเกิดเจอแล้วจะมีอะไรเหรอจะเอาอะไรสักอย่างไปป้ายนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ป้ายหน้าป้ายหลังป้ายรถเมล์แต่อย่างใดแต่พูดไปไม่ได้เดี๋ยวท่านทั้งหลายกินข้าวไม่ลงหลังจากนั้นก็โดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องนะเนี่ยวันนี้บุ้งทะลุวังครับท่านมาแล้วนะเนี่ยหยิบอะไรวะนี่หยิบอะไรวะหนีบน้องหยกมาด้วยบุกทำเนียบเว้ยเฮ้ยดักรอนายกนะเนี่ยแต่ว่าเจอเจ้าหน้าที่ให้ไปต่อแถวครับท่านหลังจากจะมายื่นหนังสืออะไรประมาณนี้ว่าไม่รู้ว่าจะมีพฤติกรรมที่แปลกๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากรอบก่อนนั้นได้ทำการไปบุกที่ศาลแล้วทีหนึ่งครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้มีปัญหาคารากสังนะครับท่านผู้ชมกับรปภ.หรือว่าตำรวจศาลอะไรประมาณนี้นำพามาถึงการเลือดตกยางออกแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าประชาชนก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับท่านผู้ชมด้านบ้านก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยทำไมเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะเนี่ยถามทำไมล่ะจ้าโดยถ้าเกิดกับหยกนี้ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่สำหรับบุ้งทะลุวังอะไรประมาณนี้จำชื่อมันไม่ได้แล้วว่าบุ้งเนติพรอะไรประมาณนี้อันนี้มันก็ไม่เด็กแล้วนะครับท่านผู้ชม27 28แล้วก็ต้องติดตามต่อไปผมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้รู้เลยว่าจะแถลงอะไรโดยก้าวไกลโผล่โต้เดือดเว้ยเฮ้ยนายกเศรษฐาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปมยุบกรมนถามทำไมไม่ยุบแล้วก็ถ้าเกิดสมมติยุบไม่ได้เนี่ยยุบสภาสิแล้วจะทำไมแล้วจะยุบกรมนให้ดูนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ได้มีนักวิชาการครับท่านหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวรวมถึงนักวิเคราะห์แล้วนี่ออกมาวิเคราะห์อย่างนั้นวิเคราะห์อย่างนี้นำพามาถึงทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีพิธีกรดังของรายการหนึ่งนะครับท่านผู้ชมช่องหนึ่งได้บอกว่าเนี่ยการยุบกรมน กับการที่ก้าวไกลโดนยุบนี้อะไรจะโดนยุบก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่ากรมนนี้ไม่มีทางจะยุบได้ไอเราก็งงเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ส่วนมือของผมนี่มองเห็นครับท่านเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่ามันชอบทำท่าปัดๆไปแบบนี้ก็ต้องขออภัยนะครับท่านเพราะอะไรก็ไม่รู้มันเป็นไปเองก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เพื่อไทยก็รู้สึกว่าเข้ามาทำงานได้เดือนกว่า2เดือนอะไรประมาณนี้ก็โอ้ย สังคมแห่ถามกันอย่างไม่หยุดยั้งโดยถ้าเกิดเพื่อไทยไม่มีนโยบายแสดงว่า MOU ทั้ง2ฉบับที่เคยเซ็นร่วมกันว่าจะยุบกรมนในตอนนั้นพรรคเพื่อไทยแค่เล่นละครหรือไม่อะไรทำนองนี้เฮ้ยที่มานั่งเซ็นชื่อถ่ายรูปออกสื่อก็เพื่อหลอกประชาชนให้เป็นตามแผนอะไรประมาณนี้ใช่หรือไม่นะครับท่านเรื่องนี้ก็มองได้หลายภาคส่วนเว้ยเฮ้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยอยู่กับก้าวไกลแล้วทำไมล่ะจ๊ะเดี๋ยวความซวยมันจะมาหานะเนี่ยพรรคอาจจะโดนยุบไล่อีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยโดนทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านด้านหมออ้ำอีราวัฒน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้โดนขนานนามเป็นนายแบกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาฉาดนักวิชาการบางคนว่าเฮ้ยบางคนก็เป็นถึงบก.ดังนะครับท่านอันนั้นก็เป็น อีกด้านหนึ่งแบกเพื่อไทยนี่ก็เป็นนายแบกนะครับท่านผู้ชมอีกด้านหนึ่งแบกก้าวไกลล่ะจ๊ะอันนั้นก็เรียกว่าเป็นนายหามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอละวนโอละเวงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยวันนี้หมออ้ำนั้นเนี่ยสวนกับต้องเตครับท่านผู้กำกับหนังสัปเหร่อนะเนี่ยหลังจากลั่นเอ้ยมาถ่ายรูปทำไมแค่มาสร้างภาพหรือไม่ปมที่อะไรวะเนี่ยบรรดารัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายกเนี่ยไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อสวนกับต้องเตไม่เข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ถามแรงรู้ไหมจะโกอินเตอร์เนี่ยต้องประสานงานหน่วยไหนอะไรบ้างทำนองนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้นั้น มันพูดยากครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้ไม่ต้องพูดยากนะครับท่านผู้ชมแล้วกูก็งงด้วยว่ามันได้รางวัลได้อย่างไรหลังจากตอนนี้ชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยโดนยกย่องนะเนี่ยยกย่องจากใครยกย่องจากเพื่อนโดมครับท่านของธรรมศาสตร์นะเนี่ยยกให้เป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมศาสตร์กันเลยทีเดียวว้ายตายแล้วตายแล้วอันนี้ไม่ได้ตาฝาดนะครับท่านผู้ชมหูไม่ได้เพี้ยนด้วยครับท่านก็ต้องเอามาโชว์ก่อนนะเนี่ยเฮ้ยชวนหลีกภัยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะเนี่ยอย่ายิ้มหลังจากที่เคยได้ไปโผล่ไปเยี่ยมเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากไปเยี่ยมนั้นก็ซวยเลยนะครับท่านติดโควิดอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ชวนเฮ้ยก่อนจะตายเนี่ยอาจจะตายไม่หลับเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดยังไม่ได้ถนนนะเนี่ยเฮ้ยเราก็งงเว้ยเฮ้ยตอนประยุทธ์มันเป็นนายกอยู่นี้ทำไมไม่ไปพร่ำเพ้อละเมอควรขอถนนวะเนี่ยหลังจากออกมาบอกนะครับท่านเนี่ยรัฐบาลสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยชัชชาติเนี่ยไม่ยอมให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้ไอ้นี้ก็ตีแดกได้ทุกวันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้ววันนี้ชวนหลีกภัยมันไปรับอะไรว่าเทพไทยด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องกระแสของภาพที่มีการไหว้ประยุทธ์หรือประยุทธ์ไหว้อะไรนี้ก็ยังคงโด่งดังไม่หยุดยั้งก็ แนะนำครับท่านอยากจะดังกว่านี้ก็หันมาซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไว้ก่อนสวัสดีครับท่าน